สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
วันนี้จะมาทำไอติมนะคะไม่ได้มารีวิวเนาะ
อ๋อ มาทำไอติมแม่พูดผิดค่ะ ไอติมจากอะไรคะ
นมนะคะ
นมอะไรเอ่ย
โอตินสมาร์ท
เริ่มเลยค่ะ
ตอนนี้คือต้องเทนมแบบให้แบบมันเต็มๆนะคะ หรือว่าจะทาหรือว่าทุกคน
อย่าเอามือไปค่ะ มือสกปรกค่ะ อย่าเอามือไปคนค่ะ เทนมไปเลยค่ะ
หรือว่าจะเอ็นก็ได้นะคะ
อยากกินอะไรก็เอาอันนั้นเลยค่ะ เมื่อเช้าเราทำอะไรนะ นมเปรี้ยวไปแล้วนะคะ
มันหกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวค่ะ
นี่คือมันจะเป็นแบบนี้เลย
เมื่อเช้าทำนมเปรี้ยวนะคะ ตอนเที่ยงทำโอวัลตินสมาร์ทนะคะ
นี่คือต้องพออย่างเนี่ย พอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็พอแล้วมือเยอะมาก ตอนนี้เราก็คนไปแบบให้นานๆเลยนะคะ
คนไปค่ะ
ตอนนั้นโทรศัพท์เราอยู่นู่น
เป็นยังไงคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นน้ำแข็งหรือยังคะ
มันรู้สึกอะค่ะมันต้องขูดใช่ไหมเนี่ย มันตอนนี้มันยัง แบบมันยังไม่แข็งเลยมันยังไม่แข็งตัวเลยนะคะ
ต้องรอประมาณ5 นาทีอะวันนี้ลมเย็นมากเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ยค่ะ
นี่คือน้ำแข็งไม่ได้อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
เราลง
โอ้ เนี่ยลมเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นมาก
นี่คือถ่ายอากาศไปรอบนึงก้อนเมฆเป็นสีชมพูตรงนั้นนะคะมันออกเป็นแบบชมพูขาวๆเนาะ
ใช่ วันนี้บรรยากาศดี
ลมเย็นด้วย
อ่ะคนสิคะ มันจะได้เป็นน้ำแข็ง
ตอนนี้คือ เราก็จะคน คือถาดนี้เราซื้อมาจาก นี่นะคะ
Shopee
หรือว่าจะซื้อร้านอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ มันมีให้เลือก2สีอะค่ะ สีฟ้ากับสีชมพู
แต่ว่าแม่นี่แม่เลือก ชมพูสีฟ้ามันก็เป็นคือของผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นมันมีโบไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ได้เป็นแมวไหมคะ
เป็นแมวค่ะ แต่เป็นแมวสีฟ้าค่ะ
นี่คือเราก็คนนะคะผู้หญิงก็ใช้ของผู้ชายได้นะคะ
ใช่ค่ะ สีอะไรก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เป็นของกินค่ะ
อุ้ยมันแบบ เมื่อกี้นี้เอามือสุดตรงนี้แล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยได้มายังใช้เลยไม่ได้นะ ต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ 8 ชั่วโมงถึงจะเอามาทำไอติมได้นะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ มันเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้8 ชั่วโมงค่ะ ความเย็นมันจะออกมาได้ค่ะ
นี่คือมันถึงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือต้องทำเป็นวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ เมื่อวานซื้อมายังทำไม่ได้ค่ะ ต้องแช่เย็นช่องฟรีซไว้8 ชั่วโมงก่อน
มาถึงวันนี้เลยนะคะ
ใช่ มันเริ่มแข็งหรือยังลูก
มันจะแข็งอะ
นั่นไงเนี่ยเริ่มแข็งแข็งแล้วน่ะ ขูดดิ ขูดออกมา เออ นั่นแหละ คนเขา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นว่ามันเริ่มแข็งแล้ว
มันจะชิมดูนะคะ
ลองชิมดูดิ
มันเหมือนช็อกโกแลตเลย เหมือนนมช็อกโกแลต
เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยไหมคะ
มันแบบมันเหมือนเป็น ไอ้นี่เลย
ไอติมช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันแบบเป็นช็อกโกแลต แต่ว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยวแค่นิดนึง
มันน่าจะเปรี้ยวจากนมเมื่อเช้าหรือเปล่า น่ะคนดีนะมันเป็นน้ำแข็งเห็นปะขูดมันขึ้นมา
นี่คือแบบนี้เลย
ใช่มันทำแป๊บเดียวเองค่ะประมาณ5 นาทีค่ะ
นะคะแต่ส่วนคนก็5 นาทีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่คือ
นั่นแหละค่ะใกล้เป็นแล้วค่ะเมื่อเช้าเป็นไงคะร้านลืมเอาไม้พายที่คนมาให้ต้องใช้ช้อนคนค่ะปกติต้องมีไม้แถม2 อันนะคะไว้ผัดไปผัดมา
แต่ว่าของผู้ชายก็เขาก็น่า หนูรู้เลยค่ะว่าทำไมเขาไม่แถมไม้มาให้
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่า เวลาเด็กผู้ชายสั่งเขาจะแถมไม้มาให้ก็เพราะเด็กผู้ชายเหมือนเขา
อ๋อแม่ค้าเขาลืมลูกแม่ถามเขาละค่ะ
อันนี้เขาเดี๋ยวเขาก็จะมา
คนหน่อยเนี่ยขูดขูดขึ้นมาสิ
เดี๋ยววันนี้เขาก็จะมาส่งที่ผัดมาให้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เอาอย่างนี้ไปก่อนนะคะขูดขึ้นมาเร็วลูก ที่ถ้ามีที่ผัดมันจะขูดง่ายมากเนี่ยเห็นไหมที่เป็นน้ำแข็งแล้วนะเห็นไหม ทำง่ายมากเลยเด็กๆก็ทำกินเองได้ไม่ต้องซื้อไอติมเลยนะคะทีนี้มีประโยชน์ด้วยนะคะเพราะเอานมมาทำ
นี่คือมันหน้ามันหรือว่าจะเอาขนมปังมาทาก็ได้นะคะ
ใช่อร่อยมากเลย
มันแบบ คือมันจะอร่อยแบบ ออกมันอร่อยที่สุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะลองชิมอีกครั้งนะคะก็
ชิมชิมเลยค่ะ
นี่นะคะ ชิม โอ้โห
อย่าเอาช้อนไปวางอย่างนั้นที่ลูกมันเลอะ
ไม่กี่นี้มันหล่นค่ะ
อ๋อมันหล่นเหรอคะอย่าให้มันหล่นมือค่ะจับไว้แน่นๆ
มีความรู้สึก
เป็นยังไงคะรสชาติ
อร่อย
ขูดออกมาเลยค่ะลูกมันแข็งแล้วลูก เนี่ยมันแข็งแล้วขูดออกมาเลย โอ้ลมก็แรงวันนี้อากาศดีเนี่ย ลมแรงมากต้นไม้ปลิว นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอากาศดีมาก เออนั่นแหละแข็งแล้วขูดออกมาขูดออกมาแข็ง
ไม่ค่อยดีก็ผัด ลูกอันนี้ค่ะ
ขูดออกมาเลยลูก เอาคนนิดนึงเออมันจะเริ่มแข็งหมดละ
คน
ประมาณ7 นาทีมันถึงจะแข็งหมดเดี๋ยวเรารอดูให้มันครบ7 นาทีก่อน
กำลังดีเลย อ่อนไม่แก่
มัน7 นาทีนะคะ
ตอนนี้6 นาทีแล้วค่ะจะ6 นาทีแล้ว
จะ7ใกล้จะ7แล้วนะคะ
ใช่หนูต้องคนไปคนมาดูมันจะได้แข็งไวๆปกติก็ผัดไปผัดมาเออ
มันที่บ้านเราก็ไม่มีที่ผัดนะคะ
ใช่ร้านลืมส่งไม้มาไงแม่บอกให้เขาส่งมาให้ใหม่ละ
ถ้าเกิดเราไม่ที่ผัดสีฟ้าก็คงดีเนาะ
อืม
อันนี้คนไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
อู้ขุดเลยขุดเลย
ขูดเลยขูดเลย
ไว้ตรงนี้แข้ง
นั่นน่ะเห็นป่ะเป็นน้ำแข็งไหมเห็นไหม
แข็งแล้วนะคะ มันก็จะเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะกินได้เลยค่ะ
โอเคจะกินยังไงอะ
<laughs> ตักใส่ช้อนสิคะ
มือมันเหนียวอะ
ไปล้างมือ